ที่ นี่ พี่กับพี่บีแก้เกมดีมากเลย ใครก็แก้เกมผมกันดีมากเลยผมได้จังหวะตั้งให้ตัวเองได้เปิดสักสามลูกได้บางลูก นอกจากนั้นก็แก้ได้เลย ใช่พี่ได้แบบ ผมจะเกมผมได้
เกมแรก
ถ้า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 เกมแรกเกมสองนี่
เกมแรกเกมสองที่ไหน
เกมสองผมเล่นพี่เค
ไม่เดี๋ยวเพราะว่าอยู่ห่าง
เอฟ ใช่
แต้มอะ เด็ก เด็กที่แปด แต้ม
เกมสุดท้ายพี่เคได้หัวรอดเจ็บเลย
พอเกมเมื่อกี้เล่นกับก๊อฟ เกม แต่ก๊อฟมันแกล้งไอ้อุ้มไง
อ๋อ
ระวังระวัง
ร้อนไหม
ไม่ลง
มันจะร้อนอยู่ข้างบนกับที่เขา
อ่าอย่าไปจับมันเลย มันไม่มันร้อนมันก็ปิดเองไงเนี่ยอ่านนะ ปิด โอ้ ไม่ทางนู้นก็ยังขึ้นมาอีก อ่ะ แล้วได้ตีอาทิตย์ละกี่วันน่ะ
ถ้าตอนเล่นเซเว่นตีตั้งจันทร์พุธจันทร์ถึงพฤหัส
อ๋อ
ตอนนี้ไม่ได้เล่นเซเว่นไปเล่นที่ลิยะ ลิยะผมเล่นจันทร์อังคาร เอ้ยจันทร์พุธศุกร์ครับ แล้วก็เนี่ยมีสลับมาบ้างพวกพี่เขาชวน
อืมอ่า
ก็เดี๋ยวมาบ้าง
มาที่นี่บ้างเลยนะ
แล้วก็ถ้ามาบ้างสลับสลับเปลี่ยนไปบ้างเปลี่ยนบ้าง ที่นู่นจะเป็นสายแบบวางมากกว่าจะไม่ได้เล่นเกมบุกซะเยอะ
เออใช่ไหม
ที่นู่นก็เหนียว เขาเล่นเกมยาว
<laughs>
มือหนึ่งมือสองใช่ไหม
แจ้งมือหนึ่งมือสองผมยังชงเลยเมื่อกี้ผมจะเดินไปหยิบลูกแล้วว่าเราเป็นมือสองโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ ใช่ ที่เล่นกับเขาไม่ถูกเหมือนกัน
เล่นดิฟเอ็ด
พี่ไปเล่นร้าน
ผมไม่นับแต้มเลยพี่เมื่อกี้ผม
เออ
แล้วเวลาเวลาไปเล่นบอกเขาว่าขอยี่สิบเอ็ดนะเพราะว่านับไม่ถูกมือหนึ่งมือสองนานเกิน
ไม่ตอนนี้ตอนนี้ผมชินนับที่นู่นแล้วเมื่อกี้เล่นผมไม่นับแต้มเลย
เออ
ก็คือผมนับดำ
อ๋อ
อ๋อท่านนี้อยู่
เพราะเราชินกับสิบห้าเต็มใช่ไหม
เนี่ย
หนึ่งมือสองกว่าจะเกม
มันจะมึนนะมันโก้ง
แล้วก็ยังไม่คุ้นกับสนาม
ใช่ไฟมันจะไม่นี่นั่น
แล้วก็พื้นครับ
พื้นจะแข็งหน่อย พื้นจะแข็งนิดนึง
เนี่ยดูวอตรงมันส่ง
นะ
สตาร์ทขึ้นหัวเข่า
เออ
มีปัญหาอยู่นิดนึง
ใช่ ที่เนี้ยพื้นมันจะแข็งนิดนึง
มาเล่นนี่น่าจะต้องใส่ที่ล็อกมาละถ้าจะเล่นที่นี่
อ่าต้องต้องต้องนั่น
ถ้าพื้นยางไม่ต้อง ที่ผมเล่นพื้นยางมันไม่มันมันไม่ออกผลแต่ถ้าเล่นเมื่อกี้เล่น
คือ ความ ใช่ นี่ สะเทือนในสนามที่นี่จะสะเทือน
ผมน้ำหนักตัวเก้าสิบสาม
อืม แล้วก็พอวิ่งใช่ไหมตุบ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 มันจะสะเทือน
ใช่ครับ นั่นคือข้อเสียเปรียบของผม แต่ช้ากว่าคนอื่น
โอ้ยก็ได้แล้วเล่นมือก็เร็วอยู่นิดหน่อย โอ้ โอ้ยโอ้ยสวยมาก ไปดูวิดีโอได้เลยนะ ไอ้เหนียวจริงๆคนนี้มาจากไหนอ่ะ ตบ ตบใส่ไม่ตายเลยอ่ะหมอปั๊บ มดเป็นยังไงบ้างได้กี่เกมแล้วจ๊ะ
ปวดข้อมืออ่ะ
อ๋อเจ็บตรงนี้ใช่ไหมก็แปลว่า
อยู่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 นี่ก็เจ็บเองเมื่อกี้
ไม่มันมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะผ่านการเจ็บประมาณห้าห้าครั้งนี่เราเจ็บมาครั้งที่เท่าไหร่นะ
นานแล้วแต่ว่าอยู่อยู่นี่มันก็เจ็บ เกมเมื่อกี้เลย
นะมันจะมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้รอบๆอ่ะตรงนี้ตรงนี้ข้างหลังด้วยที่เป็นกล้ามเนื้อ
ทีนี้มันมันดูเหมือนแบบ
พอเราเริ่ม
ตึงๆยังไง
เพราะว่าเราใช้เนี่ยเราเก่งอ่ะ เพราะว่าพี่เห็นแล้วเวลามดเตรียมมดบีบอย่างนี้บีบบีบกระแทกอ่ะบีบกระแทกมันต้องใช้กำลังกล้ามเนื้อคือตีด้วยแขนท่อนหน้าดีกว่า เนี่ยเวลาเห็นไหมเวลาเราจับได้ อย่างเงี้ยแล้วลูกแรงเพราะฉะนั้นกำลังส่วนนี้เราต้องมีแปลว่า เราไปทำกำลังตรงเนี้ยอย่างนี้หนึ่ง
นี่ปกติไม่เคยเจ็บนะเมื่อกี้เพิ่งวันนี้เลยครั้งแรก
อ่านั่นน่ะมัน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 พอมันเริ่มสวัสดีครับสวัสดีครับพอมันเริ่มเจ็บอะมด มดก็ต้องไปเดี๋ยวพอมันหายหายเราก็ไปทำกำลังนี้ การทำกำลังอย่างเงี้ยให้ให้ใช้ ดำอะ ดำเบลอะทำอย่างนี้ อ่าทำทำทำทั้งสองทำทั้งแม็กทั้งฟู เพราะว่ามันจะช่วยได้ ครับ
อยู่ดีๆก็เจ็บเลย
อืม
เมื่อกี้เลยเกมที่สองเหมือนจะไม่รอด
จริงๆอืม เพราะว่าแปลว่ากล้ามเนื้อส่วนนี้เราทำงานหนักพอมันนานหนักร่างกายมันเริ่มฟ้องนะว่ามันอ่อนแอแล้ว กับแรงสะบัดเราเนี่ย คือคือมดมดกระแทกแรงขึ้นโดยธรรมชาติ พอกระแทกแรงขึ้นเราก็จะเจ็บ
เมื่อก่อนนะเวลาเหวี่ยงมันเจ็บแต่เนี้ยเหวี่ยงเหวี่ยงมาไม่เจ็บเลย
อ่ามันกล้างกล้ามเนื้อแล้วไงพอกล้ามเนื้อมันมามาหุ้มเราแบบก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าแต่มันก็จะเจ็บเลื่อนเลื่อนไปนี่เนี่ยเหมือนพี่ก็เจ็บ แต่ตอนตอนนี้ของพี่ไม่เจ็บมันเจ็บ พอหายไปสักสามสี่เดือนก็เจ็บอีกเพราะว่ามันมันแข็งแรงขึ้นนะมันเราเราตีหนักขึ้นนะแล้วเราจะรู้ว่าโอ๊ยทำไมเราตีแรงจังเลยวะ